ณ เทศกาลฤดูร้อน นานะคุง นายคิดว่าปีนี้จะมีแผงลอยอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างไหม เมื่อก่อนเคยมีแผงลอยที่ขายแตงกวาด้วยนะ แตงกวา เที่ยวงานไปถือแตงกวาไปเหรอ เฮ้ย เด็กคนนั้นน่ารักจัง จริงด้วย คางาริ มาซื้อหน้ากากกันก่อนเถอะ หืม เรายังพอมีเวลาเหลือก่อนที่ดอกไม้ไฟจะเริ่มนะ ลูกกวาดสตรอเบอรี่อยู่ไหนนะ แถวนี้มีร้านลูกกวาดอยู่ไม่กี่ร้านเอง มาเดินดูรอบๆกันก่อนเถอะ โอเค อะ ดอกไม้ไฟเริ่มแล้วสินะ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ไปไหนอ่ะ ที่ที่ไม่มีคนไงล่ะ ระวังคำพูดหน่อย ใช่ที่แบบนั้นซะที่ไหนเล่า ว้าว คิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าตอนเด็กเธอจะกลัวเสียงดอกไม้ไฟด้วยนะ พูดถึงเรื่องตอนเด็กอีกแล้วเหรอ อะ เพราะตอนนั้นฉันไม่ได้มางานเทศกาลกับเธอเลยนี่ เพราะตอนนั้นนายเอาแต่หลบหน้าฉันนี่นา ขุดหลุมฝังตัวเองชัดๆ จะฉันขอโทษ แต่ว่า ขอบคุณนะที่มาด้วยกันกับฉันปีนี้ หวังว่าปีหน้าพวกเราจะได้มาด้วยกันอีกนะ นานะคุง นานะคุง นี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย สำหรับฉันแล้วยายนี่เป็นเพียงแค่เพื่อนสมัยเด็ก แล้วทำไมฉันถึงพูดกับเธอว่าปีหน้าพวกเราจะมาด้วยกันอีกไม่ได้ เดี๋ยว แค่ตอนนี้ก็ได้ ถึงจะแค่ในฐานะเพื่อนสมัยเด็กก็ได้ เพราะงั้น ฉันขอจับมือนายได้ไหม คางาริ ไม่ใช่ว่าเธอไม่ถูกโลกกับการที่ต้องตัวติดกับฉันเวลาอยู่ข้างนอกหรอกหรอ ไม่เป็นไร ฉันมีหน้ากากอยู่ ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ก็แบบว่าต่อให้พวกเราจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันก็เถอะ แต่อายุตั้งขนาดนี้แล้วยังจับมือกันอยู่อีกนี่ไม่แปลกไปหน่อยหรอ เธอไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยสินะ เอ่อ ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยสักนิด งั้น จะให้ฉันทำยังไงนะนะคุงถึงจะยอมจับมือด้วยล่ะ มะ มันจะเป็นปัญหาถ้าเกิดพวกเราพลัดหลงกันขึ้นมา จริงด้วย ฉันอาจจะพลัดหลงก็ได้ ใช่ นานแค่ไหน จนกว่าจะถึงบ้านแล้วกัน ไหนบอกแค่ตอนนี้ไง นานะคุงเล่นเกมอยู่เหรอ เพื่อนฉันชวนเล่นน่ะ ทั้งที่เหนื่อยจากงานจะแย่อยู่แล้ว เป็นแบบ พี วี พี เหรอ ใช่ เอะเพื่อนร่วมทีมฉันร่วมกันหมดแล้ว เดี๋ยวฉันว่าฉันยังพอสู้ไหว ลุยแล้วนะ เหวออะไรเนี่ย ก็ดูนายเล่นเกมไง นี่เธอดูอีท่าไหนกันเนี่ย ขอร้องล่ะช่วยลูกไปก่อนเถอะ อ้ากจะตายแล้ว ตายแล้วเหรอ โทษทีนะ ดูยังไงฉันก็ไม่น่ารอดอยู่แล้ว งั้นเหรอ เออ ไม่ ฉันหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นได้แค่นั้นแหละ หืม ไม่เอาน่ารีบลุกขึ้นมาได้แล้ว ชี้ ให้ตายสิ จะทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ชักเริ่มจะปวดร้าวแล้วด้วยสิ ฉันคิดว่าฉันไปพักก่อนดีกว่า คราวนี้เป็นตานานะคุงบ้าง หืม หือ อะไรเนี่ย ก็ช่วยนายได้พักผ่อนไง จะไปพักลงได้ไงเล่า ผลมันตรงกันข้ามเลยนะแบบนี้ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ฉันก็ไม่ใช่คนที่ชอบนอนหนุนตักซะด้วย นานะคุงเป็นยังไงบ้าง โอเคแล้ว ฉันลุกก่อนละ ยังไม่ได้นะ ว้า ตานายยังเจ็บอยู่เลยไม่ใช่หรอ ฉันจะช่วยทำให้อุ่นขึ้นนะ จะดีกว่าถ้ามีอะไรมาบังสายตานะ ฉันเชื่อเลยว่าเธอต้องอยากทำแบบนี้แน่ๆ เวลาเธอตั้งใจแน่วแน่แบบนี้ ปล่อยให้เธอทำตามใจตัวเองดีกว่า เออ เหนื่อยจังเลย ไม่มีแรงเหลือแล้ว นานะคุง หลับไปซะแล้ว ก็เขาบอกว่าเหนื่อยนี่นะ นานะคุงนี่ไม่ถนัดกับการที่ถูกคนอื่นโอ๋เอาใจสินะ ถ้าพวกเราแต่งงานกัน ฉันจะคอยเอาอกเอาใจนายทุกวันเลย ฉันเองก็อยากโดนเอาใจด้วยเหมือนกันนะ พวกเราคงคอยเอาใจกันและกันแหละเนาะ